ในยุคสมัยนี้ไม่ว่าจะวัยไหนๆ ผู้หญิงหรือผู้ชายต่างก็ไม่อยากที่จะมีผิวหน้า ผิวกาย ที่มาบ่งบอกถึงอายุกันหรอกเนาะ และยิ่งเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น ก็ยิ่งมีริ้วรอยแห่งวัยตามมาเรื่อยๆอีกด้วย และนี่แหละค่ะ คือปัญหาที่ทุกเพศทุกวัย ต่างก็สรรหาสารพัดวิธี ทั้งหาครีมมาบำรุง พึ่งสถาบันความงามต่างๆ เพื่อทำให้ผิวหน้า ผิวกายของเราแลดูอ่อนเยาว์ และไม่แก่ก่อนวัยอันควรอีกด้วย เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาชมถึงผลไม้กันนะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ จะมาช่วยบำรุงผิวพรรณของเรา ไม่ให้เกิดความเสื่อมโทรม ช่วยชะลอวัยให้กับผิว เพื่อให้ผิวหน้า ผิวกายของเรา แลดูเป็นผิวที่มีสุขภาพดีนะคะ แล้วจะมีผลไม้อะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปนี้กันเลยค่ะ ผลไม้ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือกล้วยค่ะ กล้วยนะคะ ถือว่าเป็นผลไม้ที่หารับประทานได้ง่ายตลอดทั้งปี แถมยังมีราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ แล้วกล้วยก็ยังมีหลากหลายสายพันธุ์ อาทิเช่น กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ ต่างก็มีรสชาติหอมหวานแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นกล้วยชนิดไหน ต่างก็เป็นแหล่งรวมของ มอยเจอไรเซอร์ ที่มาจากธรรมชาตินะคะ ช่วยทำให้ผิวของเรามีความนุ่มชุ่มชื้น ผิวมีความเรียบเนียน แล้วผิวก็ยังมีความอิ่มน้ำ และดูอ่อนเยาว์อีกด้วยนะคะ ซึ่งในกล้วยก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ โพแทสเซียม วิตามิน บี หก วิตามิน ซี ไบโอติน แมงกานีส ที่ไม่เพียงแต่จะมาช่วยบำรุงผิว บำรุงเส้นผม และหนังศีรษะแล้ว กล้วยยังมีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงสายตาให้กับเราอีกด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ นั่นก็คือองุ่นค่ะ จากงานวิจัยล่าสุดนะคะ พบว่าองุ่นเป็นผลไม้ที่ช่วยชะลอความแก่ได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะในองุ่นอุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งจะมาช่วยเพิ่มการแสดงออกของยีน ที่ทำให้ไม่แก่ก่อนวัย รวมทั้งยังมีวิตามินซี แมงกานีส และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่จะมาช่วยปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์จากอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ ช่วยลดกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวที่ผิดปกติ อันเป็นสาเหตุของฝ้า กระ และจุดด่างดำนะคะ แล้วโดยเฉพาะองุ่นสีม่วง จะมีสารแอนโทไซยานิน ที่จะมาช่วยกระตุ้นสมองและการรับรู้ ช่วยลดริ้วรอย ทำให้ผิวหนังของเรามีความแข็งแรง และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวได้ดีมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ นั่นก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ชนิดต่างๆ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนโทไซยานิน และฟีนอล ที่มีฤทธิ์ในการช่วยชะลอความแก่ชรา และช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ด้วยนะคะ แล้วในผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่นี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือเบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่นี่นะคะจะอุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย และยังทำให้ผลไม้เกิดสีต่างๆ คือสีน้ำเงิน สีม่วง และสีแดง เป็นหนึ่งในผลไม้ที่ดีที่สุดที่ช่วยทำให้เรามีอายุยืนยาว และแก่ช้าลง หรือเรียกกันว่าเป็นยาอายุวัฒนะจากธรรมชาติค่ะ ผลไม้ชนิดที่สองก็คือบลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่นี่จะมีสารแอนโทไซยานิน ที่จะมาช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ในการป้องกันโรคเรื้อรังมากมายนะคะ อาทิเช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง อีกทั้งบลูเบอร์รี่นี่นะคะ ยังช่วยทำให้เรามีความจำดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย และรอยตีนกา ช่วยบำรุงสายตา กระดูก และระบบการไหลเวียนโลหิตได้ดีอีกด้วยนะคะ ผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ชนิดต่อมาก็คือ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นี่นะคะ ถือว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยในการชะลอวัย ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน และบำรุงผิวพรรณให้แลดูเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็ยังมีกรดซาลิไซลิกที่จะมาช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน ทำให้เราไม่มีสิวเกิดขึ้นบนใบหน้านะคะ อีกทั้งยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยของเราได้อีกด้วย และในสตรอเบอรี่นี้นะคะ ก็ยังมีวิตามินซี วิตามิน เอ อยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นสารที่สำคัญที่จะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าเมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นองุ่นแดง กีวี กล้วยหอม ส้ม และมะเขือเทศค่ะ การรับประทานสตรอเบอรี่สดนี้นะคะ จะทำให้เราได้รับสารอาหารได้มากที่สุดเลยล่ะค่ะ และผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่นะคะ ชนิดต่อมาก็คือ แบล็คเบอร์รี่ และราสเบอร์รี่ค่ะ ต่างก็ล้วนมีกรดเอลลาจิกนะคะ ที่มีอยู่ในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการทำหน้าที่ป้องกันรังสี ยู วี ไม่ให้มาทำลายผิวของเรานะคะ แล้วยังช่วยชะลอริ้วรอยแห่งวัยอย่างได้ผลอีกด้วยค่ะ ขอแนะนำให้ทานแบล็คเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่วันละประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราได้รับการบำรุงผิวให้อ่อนเยาว์สดใสห่างไกลจากความแก่มากขึ้น แล้วยังมีส่วนในการบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะของเราให้มีสุขภาพดีได้อีกด้วยนะคะ ผลไม้ตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือกีวีค่ะ กีวีเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามินอีนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวของเราดีขึ้น และยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งในกีวีไม่เพียงแต่จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีแล้ว กีวียังมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เรารู้จักกันดีว่าจะส่งผลดีต่อระบบการไหลเวียนโลหิต ช่วยทำให้เรามีเซลล์ผิวสุขภาพที่ดี ช่วยชะลอวัย ลดปัญหาริ้วรอยและรอยตีนกานะคะ จึงทำให้ผิวแลดูสดใส ไม่แก่ก่อนวัยอันควรอีกด้วยนะคะ และวิตามินซีในกีวีนี้ ยังไปช่วยสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเรา ทำให้เรามีโครงสร้างผิวที่แข็งแรง ช่วยลดจุดด่างดำและความหมองคล้ำได้อีกด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ นี่เลยค่ะ แอปเปิลค่ะ แอปเปิลถือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ที่มีคุณค่าทางโภชนาการในการมาช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย พร้อมทั้งยังช่วยส่งเสริมการทำงานของเซลล์ผิวหนังนะคะ ทำให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ ช่วยยับยั้งการเกิดฝ้า และก็ยังช่วยชะลอความแก่ให้กับผิวหนัง ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่า An apple a day keeps the doctor away ทานแอปเปิลวันละผลช่วยให้ห่างไกลจากหมอนะคะ แอปเปิลถือเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะคะ ของผู้ที่อยากจะควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ เพราะนอกจากจะมีน้ำตาลน้อยแล้ว แอปเปิลก็ยังมีกากใยสูง ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายนะคะ และวิตามินซีในแอปเปิลก็ยังช่วยป้องกันโรคหวัดให้กับเราได้ดีอีกด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดต่อมาก็คืออะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดถือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยบำรุงผิวอย่างวิตามิน อี และวิตามิน บี รวม ซึ่งในวิตามิน บี รวมนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และวิตามิน บี หก ค่ะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งของ แอนตี้ออกซิแดนท์ ที่จะมาช่วยต้านริ้วรอยได้อย่างเยี่ยมยอดเลยนะคะ ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ เพื่อให้คงสภาพความอ่อนเยาว์ของร่างกายเอาไว้ด้วยนะคะ นอกจากนี้อะโวคาโดนี้นะคะ ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ รวมไปถึงกรดไขมันโอเมก้าสามค่ะ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ยังจะช่วยในการต่อต้านการอักเสบ บรรเทาโรคข้อเข่าเสื่อมด้วยนะคะ แล้วยังช่วยบำรุงผิว ผิวหนังของเราเนี่ยนะคะ ให้มีความชุ่มชื้น ผิวมีความยืดหยุ่น เนียนนุ่ม น่าสัมผัสค่ะ และมีผิวที่กระชับเต่งตึงขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ดีอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลไม้ชนิดต่อมาค่ะ นี่เลยค่ะ มะละกอนะคะ มะละกอเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แล้วก็หารับประทานได้ง่ายมากเลยนะคะ ในมะละกอนี่นะคะ ยังอุดมไปด้วยโปรวิตามิน เอ แคโรทีนอยด์นะคะ ที่จัดอยู่ในกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่เป็นประโยชน์อย่างเบต้าแคโรทีน ไลโคปีน ซีแซทีน และรูทีนนะคะ อีกทั้งยังมีจำพวกวิตามิน เอ วิตามิน ซี และวิตามิน อี นะคะ ที่จะมาช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูเด็กลงนะคะ แถมยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ดูสดใส ช่วยชะลอความแก่ชรา และลดเลือนริ้วรอยต่างๆอีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยบำรุงประสาทและสมอง รวมถึงยังเป็นยาระบายอ่อนๆอีกด้วย จึงทำให้มะละกอได้ถูกนำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในการต่อต้านความชรา และลดเลือนริ้วรอยต่างๆกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ผลไม้ชนิดต่อมานะคะ นี่ค่ะ มังคุดค่ะ มังคุดเขาจะอุดมไปด้วยสารประกอบฟีนอลนะคะ อย่างแซนโทนค่ะ ที่จะมาช่วยรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง หลอดเลือดอุดตันนะคะ นอกจากนี้แซนโทนยังมาช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลายจากอนุมูลอิสระด้วยนะคะ เพื่อช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวค่ะ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวที่เกิดจากอาการผิวเสียชนิดต่างๆนะคะ อาทิเช่น โรคผิวหนังอักเสบ ผิวพุพอง ผิวเปื่อย การเกิดสิวนะคะ หรือมีผื่นแดงตามผิวหนังค่ะ มังคุดเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้เลยนะคะ ที่สามารถนำมาแก้ปัญหาในเรื่องของผิวค่ะ ได้รอบด้านเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ช่วยลดรอยที่เกิดจากการเป็นสิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระชับรูขุมขน แก้ไขปัญหาในเรื่องผิวแห้งกร้านให้เราให้กับเราอีกด้วยนะคะ แล้วก็ มังคุดเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะเลยนะคะ จึงสามารถนำมาช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับผิวให้กับเราได้ดีอีกด้วยค่ะ ผลไม้ตัวต่อมานี้นะคะ นี่เลยค่ะ ทับทิมค่ะ ทับทิมถือว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่อัดแน่นไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี อยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ และยังมีสารอาหารอย่างไรโบฟลาวินนะคะ และฟอสฟอรัสค่ะ ที่จะมาช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวของเรานะคะ ซึ่งคอลลาเจนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ กระชับไม่หย่อนคล้อย และยังช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยแห่งวัย รอยตีนกาอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทับทิมยังมีส่วนประกอบที่เป็นน้ำ เพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้เซลล์ผิวของเราแก่ช้าลงอีกด้วยนะคะ ในทับทิมนี้นะคะ ถือว่ามีวิตามินซีสูงมาก และก็ยังมีเกลือแร่ต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา หากเรารับประทานทับทิมสดหรือนำทับทิมสดนะคะ มาคั้นเป็นน้ำดื่มวันละหนึ่งแก้ว เป็นประจำทุกวันนะคะ จะทำให้ผิวพรรณของเราดูเปล่งปลั่งสดใส พร้อมทั้งยังช่วยชะลอวัย ลดการอักเสบบนผิวหนังของเราได้ดีอีกด้วยนะคะ รวมถึงยังช่วยในเรื่องของการทำงานของหัวใจได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ผลไม้ตัวต่อมานะคะ ส้มค่ะ ส้มเป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ จะทานเปล่าๆหรือจะนำมาทำเป็นน้ำผลไม้ดื่มก็สดชื่นไม่แพ้กันนะคะ อีกทั้งยังหาซื้อได้ง่าย ยังมีราคาไม่แพงอีกด้วย แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพผิวของเรา ช่วยแก้ปัญหาผิวไม่สม่ำเสมอ มีจุดด่างดำ ปัญหาในเรื่องของสิว โดยที่เราไม่ต้องไปหาสกินแคร์ทั้งหลายมาให้ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงเรารับประทานส้ม ก็จะมาช่วยเคลียร์ปัญหาในเรื่องของผิว แล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูผิวของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ เพราะในส้มนี้นะคะ จะอุดมไปด้วยกรดซิตริก วิตามิน และธาตุหลายชนิดเลยนะคะ ทั้งสารฟลาโวนอยด์ แคโรทีน เบต้าแคโรทีน ที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ที่เป็นตัวการทำให้ผิวของเราหมองคล้ำ เกิดริ้วรอยแห่งวัย และในวิตามินซีนี้นะคะ ก็ยังมาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวของเรา ช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีความสดใส และช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้อีกด้วยค่ะ ผลไม้ตัวต่อมานะคะ มะพร้าว หากเราดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นประจำ จะทำให้ผิวของเราขาวใส เปล่งปลั่ง ขาวนวลขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวนี้นะคะ จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่เป็นส่วนสำคัญในการสร้างคอลลาเจน และอิลาสตินนะคะ ที่จะมาช่วยทำให้ผิวของเราเกิดความยืดหยุ่นค่ะ ผิวของเรากระชับเต่งตึง และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ การดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ที่ให้ผลดีต่อสุขภาพผิวของเรา นั่นก็คือเราควรดื่มก่อนนอนนะคะ เพราะว่าจะได้มาช่วยฟื้นฟูและบำรุงร่างกายในขณะหลับค่ะ ทำให้ร่างกายของเรานะคะ สามารถดูดซึมสารอาหารได้ดี พร้อมทั้งยังช่วยชะลอความแก่ และยังมาช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสอีกด้วยนะคะ ซึ่งในน้ำมะพร้าวนี่นะคะ ยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แคลเซียม กรดอะมิโน วิตามิน บี หรือวิตามินซีนะคะ ที่มีความจำเป็นต่อร่างกายค่ะ ผลไม้ตัวต่อมาก็คือฝรั่งนะคะ ฝรั่งเป็นผลไม้สีเขียว ที่มีวิตามินซีสูงรวมไปถึงวิตามิน เอ และโพแทสเซียม ถึงแม้ว่าฝรั่งจะไม่ได้มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าก็สามารถสร้างวิตามินซีได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในฝรั่งผลสดนะคะ จะมีรสชาติฝาดนิดๆ นี่แหละค่ะ ที่เขาจะมีวิตามินซีสูงมาก อีกทั้งในฝรั่งนี้นะคะ ยังช่วยป้องกันโรคหวัด โรคลักกระปิดลักกระเปิด ช่วยลดไข้ในเส้นเลือด ป้องกันความดันโลหิตสูง แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะมาช่วยทำให้ผิวพรรณของเราดูเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ การรับประทานฝรั่งเป็นประจำนะคะ จะทำให้เรามีผิวพรรณสวยสุขภาพดี เพราะว่าในฝรั่งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถขับสารพิษ และยังเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย อีกทั้งยังเหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมหรือลดน้ำหนักอีกด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือสับปะรดค่ะ สับปะรดเป็นหนึ่งในผลไม้ทรอปิคอลที่มีรสเปรี้ยวอมหวาน โดดเด่นด้วยรสธรรมชาติ สดชื่น ฉ่ำน้ำ และเต็มไปด้วยใยอาหาร แล้วก็ยังอุดมไปด้วยสารแอนตี้ออกซิแดนต์ ซึ่งได้แก่ วิตามินซี เบต้าแคโรทีน แมงกานีส ที่จะมาช่วยป้องกันอันตรายจากอนุมูลอิสระ ที่จะมาทำลายโครงสร้างของเซลล์ผิวหนัง หากเรารับประทานสับปะรดบ่อยๆ ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ทำให้ผิวของเราแลดูกระจ่างใส แล้วยังช่วยลดการอักเสบของผิวพรรณของเราได้ดีอีกด้วยนะคะ ปัญหาของผิวพรรณ ความงามของทุกๆคนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีที่เราสามารถหาผลไม้มาทานได้ง่ายๆ และยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ หากเราไม่อยากให้ผิวพรรณของเราไปไกลกว่าอายุ ก็ควรลองเลือกหาผลไม้ที่กล่าวมานี้นะคะ หามารับประทานกันนะคะ แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น นอกจากเราจะหาผลไม้มารับประทานแล้ว เราก็จะต้องดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ทำอารมณ์ของเราให้สดใสอยู่เสมอนะคะ หรือเป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ